และเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคี สร้างสังคมพหุวัฒนธรรมของประชาชนในพื้นที่ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ทั้งนี้หน่วยเฉพาะกิจ
คน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในกิจกรรมการดำนาการปลูกข้าว เพื่อพัฒนาดินเปรี้ยวณบ้านตอหลัง ตำบลไพรวัน อำเภอผู้วัฒนธรรม การอยู่ร่วมกันของประชาชนในพื้นที่ตลอดไป ในการดำนาการปลูกข้าวในครั้งนี้ มีจุดประสงค์ที่เพื่อพัฒนา
ครับเข้าไปอีกยังยังขาดอีกสามสี่ท่านตอนนี้ เดินเข้าไป อ่ะท่านเข้าไปเลยครับ ครับ
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม ครับอีกภาพครับหนึ่ง
ออกมาได้เลยครับ ถ่ายตรงสะพานถ่าย นักข่าวลงไปในนาเลยจะได้ถ่ายไปมุมนู้น ครับ ครับ ครับก็ เป็นภาพที่งดงามมากครับ วันนี้ถ้าดำไม่เสร็จเราคงไม่เลิกครับ
อ่า ของนั้นสั้นเลยของยาวไม่ได้หรอกของยาวย
ยาวไหมใครมันจะว่าวัดวัด
นี่ แต่ต้องต้องเวลาไปอาบน้ำก็ดูอีกทีหนึ่งครับเราก็ไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีของยาวหรอ
ไม่ต้องไปกลัวครับปิงตัวเล็กนิดเดียว
รอรอหายาวๆมาหน่อย ดำไปแล้วครับไอ้ ดำไปแล้วใช่ไหม
มัน
ก็คือเดี๋ยวบอกให้ไหนบ้าน
แค่สองชั่วโมงเองครับวันนี้ครับ
ลงก็ลงมาเลยไม่ต้องทำยังไงเลย
ครับ เยี่ยมเลยครับ
เอาใกล้ๆนี่
กิจกรรมชื่อว่ากิจกรรมดำนานะครับ ส่งเสริมเรื่องการสร้างคมวัฒนธรรมนะครับแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องดินเป็นกรดนะครับเพราะพื้นที่ นี้นะครับที่ตำบลไพวัน บ้านตอหลังนะเป็นดินดินที่เป็นกรดแล้วก็ที่ผ่านมาก็ทางรัฐบาลก็ได้มีการแก้ปัญหาเรื่องภาพดินกรดและภาพดีขึ้นจนสามารถทำการเกษตรได้นะครับ กิจกรรมในวันนี้ก็มาร่วมกับท่านท่านนายอำเภอนะครับท่าน ท่านรองผู้กำกับการภูธรตากใบนะครับแล้วก็ ส่วนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านตอหลังครับ แต่แล้วก็วัตถุประสงค์ในการกิจกรรมที่มาร่วมนี้ก็คือเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการ การปลูกข้าวนะครับเพื่อให้ใช้พันธุ์ข้าวพื้นเมืองซึ่งหลักๆของตากใบก็ก็มีสองพันธุ์นะก็คือพันธุ์ ซิบูกันตังนะครับ แล้วก็ข้าวหอมปนังงาซึ่งเป็นเป็นข้าวที่มีชื่อนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไปไปทานข้าวหอมมะลิต่างๆแต่จริงแล้วข้าวข้าวพื้นเมืองเป็นข้าวที่มีคุณค่าทางอาหารนะ ก็ถูกแรกคือเรื่องของการส่งเสริมการพันทำพันธุ์ข้าวการใช้พันธุ์ข้าวในท้องถิ่น และสองคือการใช้พื้นที่นะที่เราทำนาเราเนี่ย มามามาเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนะครับซึ่งในยุคปัจจุบันเองเนี่ยเรา รู้แล้วว่าสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ไม่ดีเราก็ต้องมามาช่วยมาเพิ่มรายได้ด้วยกันปลูกข้าวกินเองนะครับแล้วก็ปลูกผัก รอบบ้านนะครับ วัตถุประการที่สามก็คือเรื่องของบ้านเตาหลังก็เป็นบ้านที่มีพี่น้องไทยพุทธมุสลิมอยู่ด้วยกัน นะก็ผู้ผู้ที่มาร่วมทั้งไทยพุทธ และไทยมุสลิมก็ต้องการจะสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมที่ที่เข้มแข็งซึ่งซึ่งมีซึ่งมีมาแต่ดั้งเดิมครับก็มาแค่รักษาต่อไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ